สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม Jeep สายแคมปิ้งครับ คันข้างหลังผมนี่เองไปดูกันเลย มาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง เบนซิน 2.5 นะครับ ถือว่าเครื่อง 2,500 นี่เองนะครับ อันนี้เครื่องเดิมๆ
เครื่องเดิมๆไม่ได้ยังไม่ติดแก๊ส
เหมือนมีน้ำมันรั่วๆนะ มัน ตามอายุการใช้งานใช่ไหม
ตามมาอยู่เล่น
โดยรวมก็ถือว่า โอเคนะครับผมเครื่องไม่เคยแกะนะครับ ใช่ไหม แกะมายัง <laughs>
มีแกะบ้างนะซ่อม
มีแกะบ้าง มีทำอะไรเพิ่มเติมไหมคันนี้
อันนี้มีเครื่องไม่มีครับมีแต่เป็นชุดยก
ชุดยกชุดช่วงล่าง
ข้างหน้าเป็นโช้คของโปรคอม
โช้คโปรคอมนะครับ
ใช่มีการDIY ต่อด้ามโช้คขึ้นมา ปกติโช้คเดิมมันสั้นไปเลย DIY ต่อด้ามโช้คขึ้นมาให้มันสูงประมาณ2.5 นิ้ว
อ๋อ
มันก็ช่วยกระชับได้บ้างแล้วก็ ตัว อาร์มบนอาร์มล่าง DIY ทำเองหมดเลย ให้มันสามารถปรับเกลียวตามความสูงของรถได้ บันไดข้างนี้ก็ ทำขึ้นมาเอง
บันไดข้าง DIY
DIY ทำเองอันนี้ก็โดย ทำเสร็จก็เอาสีพ่นสีแล้วก็เอาไอ้ตัวกันลื่นมาใส่ เวลาขึ้นเวลามันก็ช่วยป้องกัน นี่เหล็กอย่างหนาเลย ช่วง
ด้านหลังก็โป
ด้านหลังก็ คอมโพเหมือนกันแล้วก็
รคอมเหมือนกัน
ใส่ก้อนรอง
โอเค
4 นิ้ว ก้อนรองแหนบ4 นิ้วครับ
ด้านหลัง
นี่ก็ชุดลากเรือก็จะมี อันนี้เป็นชุดล้ออะไหล่ครับล้ออะไหล่เวลาเดินทางไกลหรืออะไรเงี้ย แล้วก็สามารถที่จะต่อ เป็นชุดลากเรือหรือลากพวกใส่พ่วงท้ายใส่บิ๊กไบค์อะไรได้สบายๆ
โอเค
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวทำเองอันนี้เปิดวิธีง่ายๆครับ หลุดไปแล้ว ดึงสลักออกอันนี้ก็หาซื้อทั่วไปครับแล้วมาแปลงเอา
โอเค
ก็เนี่ยครับเวลายก เปิดแล้วก็สลักตัวนี้ก็เราก็มาเสียบล็อกนี้ได้ ปึ๊บมันก็ไม่ไปไหน
เราก็ล็อกไว้
ใช่
ก็เปิดประตูท้ายโอเค
ปึ๊บปึ๊บ ก็
นี่ก็งาน DIY เหมือนกัน
อันนี้ ใช่อันนี้ก็งาน DIY เป็น กาบ
กับไฟท้าย
ไฟท้าย DIY ขึ้นสร้างขึ้นมาเอง อันนี้เป็นโต๊ะ ก็คือเป็นชั้นวางของในรถด้วยแล้วเป็นโต๊ะถ้าเวลาเราวางของปุ๊บถ้าสมมติว่าเราไม่มีเนี่ยเวลาเราวางของหรืออะไรมันเซ็ตเป็นการจัดการพวกอะไรมันลำบาก เราก็วางชั้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ วางกล่องวางอะไรจัดให้เป็นระเบียบส่วนตัวนี้ ก็สามารถที่จะเวลาเราไปแคมปิ้ง ก็ยก
อ๋อยกออกได้
ยกออกได้
เป็นโต๊ะด้านนอก
เป็นโต๊ะไว้นั่ง ชิวๆก็
โต๊ะนอน
โต๊ะนั่งเฉยๆนอนไม่ได้ ปรับ
สนใจงาน DIY นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ช่างวิสานะครับผมนี่ก็ DIY ขึ้นมาเองนะครับ
นี่แคมล็อกก็ธรรมดาครับไม่มีอะไรก็เอาแคมล็อก แคมไอ
ครับ
แคมท่อ
อ๋อโอเค ก็ล็อกไว้เฉยๆงั้นเถอะ
มันจะแข็งหน่อย หลุดละ
ก็สามารถเอาไป
ปิ้ง
เป็นโต๊ะครับโต๊ะแคมปิ้งวาง อาหารเครื่องดื่ม
DIY เหล็กก็ไม่กี่บาทแล้วหาซื้อตะแกรง
อันนี้ก็เอาไว้เตาข้างล่างย่างได้
ใช่
โอเค
ก่อเตาข้างล่างมาแล้วมาปิ้งย่างตรงนี้ก็ได้นะ
ก็ถือว่าโอเค นี่ก็เป็น ถังน้ำมันสำรอง
น้ำมัน5 ลิตรอันนี้เป็น สำรองแต่ว่ามันจริงๆมันเล็กไปละมันต้องใหญ่กว่านี้
อันนี้ก็ DIY เหมือนกัน
อันนี้ก็ DIY เป็นที่
โอ้โหนี่ DIY เองหมดเลยนะครับเนี่ย
ข้างบน
ด้านบนก็เป็นมีตัวตักทราย
แหลกหลังคา
จากหลังคานะครับ
แหลกหลังคาก็ DIY ทำเองหมด
WES Camping ก็ CSC ครับ ทำขึ้นมาเองนะครับผม
อันนี้ก็เต็นท์
เต็นท์หลังคานี่
หลังคา
เรา
อันนี้ของไทยทำราคา ประมาณหมื่นปลายๆเกือบ20,000
สั่งเขาทำเหรอครับ
สั่งเขาทำเลย
อ๋อ
นี่กว้าง2 คูณ 1.6
เท่าไหร่นะ19,000
ประมาณ 19,500
นอนได้กี่คน
นอนได้3 คนพ่อแม่ลูกสบายๆ
ก็ถือว่าราคาก็ไม่แพงนะครับผมสำหรับงานไทย 19,000 ผมว่าโอเคนะ
แล้วก็จะมี
ก็ดูจากที่เขาไปแคมปิ้งมาเนี่ยก็ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ
กันสาด
มีกันสาดมาให้ด้วยนะครับ
กันสาด แล้วก็มี ถังดับเพลิง
อ๋อนี่ไงใช่ไหม อ๋อเขาใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคถ้าสนใจก็
ต่อ
ลองเข้าไปดูได้นะครับผม
นี่ก็เป็นกันสาด ก็ สาด
ไฟสปอตไลท์
อันนี้มีสปอตไลท์เวลานั่งชิวๆแต่เปิดนานไม่น่านะแบตหมด
โอเค
นี่ก็กันสาดเวลาเที่ยวริมทะเลก็ถอดกันสาดก็นั่งชิวๆนี่ก็มีสปอตไลท์ด้านหน้า ประมาณนี้ หน้ารถก็จะ
สำหรับด้านในนะครับก็อุปกรณ์พื้นฐานปกตินะครับผม
มีบลูทูธ นี่ก็ไว้ฟังเพลงนี่ก็ชุดกล้องไว้
ชุดเกียร์ชุดขับสี่นะครับ
ครับอันนี้เป็นเกียร์ manual
ด้านในก็เดิมๆนะครับผมคงสภาพไว้ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนอกจากตัว โต๊ะด้านหลังนะครับ เดิมๆของเดิมโรงงานนะครับ
อันนี้ก็เป็นที่อันนี้เป็นที่ สำหรับเวลาปีน เวลาเราขึ้นรถมันสูงใช่ไหมเราก็ใส่อย่างเงี้ยอันนี้ซื้อไม่ได้ DIY ซื้อ
อ๋อปืนปีนขยับหลังคา
ใช่อย่างนี้ก็เหยียบได้เลยประมาณนี้ รับน้ำหนักได้มา200-300
อ๋อ
โล ซื้อเข้ามา
โอเคตัวเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ200 กว่าบาท เป็นอลูมิเนียม เบาะหลัง คือเราสามารถที่จะ ปรับ เรียบได้เลย
อืม
ก็ได้เหมือน คล้ายๆพวกปาเจโร่พวกอะไรประมาณนี้ คือ อย่างนี้ดันไปสุด ถอดเบาะนี้ออก ถอดนี้ก็ดันเข้ามานอนแล้วก็เป็น นอนยาวได้เลย
อ๋ออัตราการบริโภคน้ำมันคันนี้เป็นยังไงครับ
ก็ มัน5 กิโลลิตร
โอ้เดี๋ยวเอาเรื่องกันนะ
ใช้ได้ใช้ได้ แต่เท่ <laughs> เอาละใส่กลับก็ไม่ยาก ดันเข้าไป
ถ้าเพื่อนๆนะครับสนใจงาน DIY นะครับแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบนี้หรือว่ารุ่นนี้ก็ได้นะครับผมจะเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ ก็สามารถ ติดต่อได้นะครับให้ ทางช่างวิสาทำให้ได้นะครับผม
เราก็วางของได้ของสามชั้นสบาย แล้วที่เวลาเรา
รับทุกอย่างนะครับทางช่างวิสาก็รับงาน DIY แทบจะทุกชนิดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการดัดแปลงการทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ แหลกหลังคานะครับกันชนท้ายด้านหน้าด้านหลังนะครับ
เวลาใส่หรือมีล้อเข้ามาเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องยก นิดหน่อย เรามีสลัก ดันเข้าไปนิดนึง แล้วเวลาใส่ก็ใส่ปุ๊บนี่เข้าไปได้เลย ง่ายๆหรือใครถ้าใครมีกุญแจเป็นลูกกุญแจก็ใส่ได้สบายๆนี่ก็
โอเค
ก็ล็อกไป
โอ้โห คือทั้งคันนี้ DIY หมดเลยนะครับยกเว้นที่เหยียบเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับงานก็ใช้ได้นะครับผมดูแบบ ดูแมนๆนะฮะดูแมนๆ ไม่ค่อยมีลีลาอะไรเท่าไหร่ มีล่าเหมือนกันนะครับเห็นไหมแหลกหลังคาก็งาน DIY นะครับผม ถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ช่างวิสานะครับผมตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆนะครับงาน DIY ขั้นตอนการทำงานต่างๆนะครับเดี๋ยวไว้คราวหน้านะครับผมถ้ามีโอกาสก็จะ มาถ่ายทอดให้ชมนะครับผมวันนี้ก็เป็นการ มาเดินดูรอบๆนะครับคร่าวๆนะครับผม ว่าภายใน โรงงานของช่างวิสาเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับ